ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม สวยอยู่ครับ สวยอยู่ ถึงจะย้ายมาใหม่แต่ก็ยังสวยอยู่ครับ ไปครับออกไปข้างนอกกัน เจอมิ้มนะครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับทำมาหากิน Channel นะครับ วันนี้พามาหามิ้มเจอหนึ่งหลังแล้วครับ ตามมาครับ นี่ครับท่านผู้ชม รังแรกของเรา เหลืองครับเพิ่งย้ายมานะครับรังนี้รังยังอ่อนอยู่เลย แต่ก็ต้องเอาครับไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว <laughs> ต้องเอานะครับ ก็ถือว่ายังมีหัวน้ำหวานอยู่นะครับรังนี้นี่ตัวเต็มเลย เพิ่งย้ายมาโอเคเดี๋ยวผมตัดลงก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันข้างล่าง ว่าจะมีหัวน้ำหวานเยอะขนาดไหน ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม สวยอยู่ครับ สวยอยู่ ถึงจะย้ายมาใหม่แต่ก็ยังสวยอยู่ครับ ไปครับออกไปข้างนอกกัน โอ้หัวน้ำหวานยังสวยเลยครับท่านผู้ชม ตัวอ่อนไม่ค่อยมีแต่หัวน้ำหวานเต็มอยู่นะครับ โอ้หัวน้ำหวานยังใหญ่เลยท่านผู้ชม นี่ครับ น้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลยครับ เอา สวยสวยท่านผู้ชมสวยมากครับ
รังจะร่วงแล้ว รังจะขาดแล้ว
โอ้โห หลังขาด <laughs> ไม่เป็นไรครับ หัวน้ำหวานเรายังอยู่ หนักตัวตัวเยอะ วัยรุ่นสร้างตัวครับ <laughs> กำลังสร้างรังเลยเนี่ย ตัวเยอะ เออคือน้ำยังดีเลย น้ำสดมากครับรังนี้ นี่โอเคครับ รังที่หนึ่งของเรานี่ดูหัวน้ำหวานครับท่านผู้ชมหัวน้ำหวานนี่ดูตัวอ่อน <laughs> วัยรุ่นเพิ่งสร้างตัวครับโอเค รังที่หนึ่งสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ไปหากันต่อครับ ต้องอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไป เหยียบตัว